มาดูตัวอย่างที่ 8 นะคะ อันนี้ทำทีละก้อนก่อนเลยนะคะ ตามสูตรนะ สูตรมี 2 อย่าง มีหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง ก็คือหน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง กับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ เป็นหน้ากำลังสองลบ 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ซึ่งนี่คือหน้าแล้วก็นี่คือหลังถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองนะคะ บวก 2 หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง นี่คือ 1 วงเล็บนะคะ ลบกับอันถัดมาคือหน้ากำลังสองลบ 2 หน้าแล้วก็หลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองแบบนี้นะคะ โอเค ก็มาดูอันนี้เป็น x กำลังสองนะคะ บวก 14x นะคะ บวกกับ 7 7 49 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น x กำลังสองลบ 10x บวกกับ 25 ทีนี้เวลานั้นเช็คหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายไหม ถ้าหน้าวงเล็บไม่มีเครื่องหมายหรือว่าการไม่มีเครื่องหมายคือเป็นเครื่องหมายบวกนั่นแหละนะคะ ให้เราเปิดวงเล็บได้เลยนะคะ บวก 14x บวก 49 ใช่ไหมคะ แต่หน้าวงเล็บนี้มีเครื่องหมายนะคะ เป็นเครื่องหมายลบนะคะ เพราะฉะนั้นด้านในจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหมดเลย จาก x กำลังสองจะกลายเป็นลบ x กำลังสองค่ะ จากลบ 10 กลายเป็นบวก 10x จากบวก 25 กลายเป็นลบ 25 นะคะ อันนี้เหมือนกันก็ตัดกันทิ้งเลยค่ะ อันนี้รวมกันได้เนาะ สปีชีส์เดียวกันเป็น 24x นะคะ 49 ลบ 25 ก็ได้ 24 ลบได้บวก 24 เท่ากับ 0 อย่างนี้ดึงตัวร่วมเลยค่ะ 24x บวก 24 เท่ากับ 0 ก็อันนี้คือ 24 คูณ x เนาะ อันนี้น่าจะมาจาก 24 คูณ 1 จะได้ดึง 24 ได้เลยถูกไหมคะ เราก็ดึง 24 ออกมานะ ก็จะเหลือ x บวกกับ 1 เนี่ย เราดึง 24 ออกมาแล้วนะคะ เท่ากับ 0 ตอนนี้ได้ 2 เล็บละนะ24 เท่ากับ 0 คงไม่ใช่คำตอบ อ๋อ ขอโทษที ขอโทษที อันนี้ไม่ต้องดึง ดึงก็ได้ 24 เท่ากับ 0 ไม่ใช่คำตอบ แต่ว่า x บวก 1 เท่ากับ 0 ได้ x เท่ากับลบ 1 แต่ว่าเราไม่ต้องดึงก็ได้นะคะ อันนี้เราสามารถทำต่อเป็นแบบนี้ได้เลย x เลยมีค่าเท่ากับลบ 24 ส่วน 24 เท่ากับลบ 1 โอเค